ว่าถึงแม้ว่าเป็นจิตเป็นสภาพที่เป็นใหญ่เป็นประธานเป็นสภาพที่รู้แจ้งประจักษ์คือสามารถที่จะรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏนะคะรู้แจ้งคือกำลังเห็นในขณะนี้ หรือว่า จิตได้ยินเนี่ยค่ะไม่สามารถจะเห็นเลยนะคะจะให้จิตได้ยินเนี่ยมาเห็นสิ่งที่กำลังปรากฏสีสันวรรณะต่างๆไม่ได้ แต่จิตได้ยินสามารถเฉพาะได้ยินเสียง ต้องอาศัยเหตุปัจจัยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจิตที่จะเกิดขึ้นก็ต้องตามเหตุตามปัจจัยด้วยค่ะไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นมาได้ลอยๆว่าให้จิตได้ยินมาเห็นหรือว่าให้จิตเห็นไปได้ยินอย่างนั้นก็ไม่ได้แต่ว่าเมื่อจิตเป็นจิตเห็นในขณะนี้นะคะต้องอาศัยจักขุปสาทะเป็นปัจจัยจักขุปสาทะเป็นรูปที่อยู่กลางตาแต่ไม่ใช่รูปตาทั้งหมดนะคะเพราะว่ารูปตาทั้งหมดเนี่ยถ้ากระทบสัมผัสก็อ่อนหรือแข็งเย็นหรือร้อนเฉพาะทางกายที่กระทบแต่รูปนี้ค่ะไม่มีใครสามารถเห็นได้เลยแต่รูปนี้มีลักษณะพิเศษที่สามารถกระทบสีสันวรรณะต่างๆได้ จึงทำให้จิตเกิดขึ้นเห็น เพราะฉะนั้นถ้าจะกล่าวว่าทำไมจิตเห็น ทำไมจิตได้ยินก็เพราะเหตุว่ามีปัจจัยที่จะทำให้จิตนั้นๆเกิดขึ้น
กราบเรียนท่านวิทยากรว่าหมายวันนี้อารมณ์ชื่นบานเนี่ยตรงนี้ยินดีอันนั้นหรือเปล่าครับผม
ค่ะเพราะเหตุว่าจิตปราศจากอารมณ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอารมณ์จึงเป็นที่มายินดีของจิตยังไงยังไงก็ต้องรู้ อารมณ์นั้น ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม นะคะแต่ก็ต้องรู้เพราะฉะนั้นเมื่อต้องรู้ จะพอใจไหมคะ จะยินดีไหมคะถ้าไม่ยินดีก็ไม่รู้ ใช่ไหมคะแต่นี่เพราะจิตต้องรู้อารมณ์นั้น
ก็หมายความว่าความยินดีนั่นคือการรู้อารมณ์นั่นเอง
ถูกต้องค่ะแล้วก็จิตเป็นสภาพที่น้อมไปสู่อารมณ์ จิตจะไม่ไปอื่นเลยนอกจากสู่อารมณ์คือ รู้ลักษณะของอารมณ์นั่นเอง
ถ้าเผื่อไม่ยินดีคงจะไม่น้อมไปสู่อารมณ์ใช่ไหมครับ
ก็เป็นอีกคำหนึ่งนะคะที่แสดงให้เห็นว่าโดยศัพท์หมายความถึงอย่างนั้นแต่เราก็ต้องพิจารณาให้เข้าถึงความหมายว่าน้อมไปหรือว่ายินดีก็เพราะเหตุว่าต้องรู้
ท่านอาจารย์ครับอย่างนั้นก็ถ้าเผื่อไม่มีอารมณ์ก็ไม่มีจิตถ้าเผื่อไม่มีจิตก็ไม่มีอารมณ์
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ เช่นในขณะนี้ค่ะถ้าถามว่าเห็นไหมเนี่ย ตอบว่าไงคะ
เห็น
ชัดไหม
ชัดครับ
ค่ะแสดงให้เห็นว่าตัวเห็นหรือสภาพที่เห็นเห็นไม่ได้กล่าวถึงว่าจำได้หรือเปล่านะคะหรือว่าชอบหรือไม่ชอบแต่กล่าวถึงลักษณะที่เห็นเฉพาะเห็นเนี่ยค่ะเป็นลักษณะของจิตที่รู้แจ้งสิ่งที่กำลังปรากฏ